ค่ะมีแบบว่าเหล่าตัวแทนมาร่วมงานอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
วันนี้ก็คืออบอุ่นมากนะครับ จริงๆปีหนึ่งเราก็จะเจอกัน นี่ก็คือเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าได้ต่ออีกปีหนึ่ง
ใช่
<laughs> ก็ก็รู้สึกว่าเอออบอุ่นมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอแบบครอบครัว Oswell Life
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ก็เหมาะกับครอบครัวเราด้วยเนาะ
ใช่เป็นแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ คือพี่ทีเนี่ยถ้าเห็นบนโต๊ะอาหารนี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเปิดเองหมุนเปิดเองได้ก็คือกินหมดขวดแน่ๆ
เปิดเองเคี้ยว
คือเราเราอยู่เนี่ยวันหนึ่งต้องมีแบบสี่ห้าเม็ดบางทีต้องเอาไปซ่อนไว้
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นคือไม่ทานอะไรจะกินแต่ตัว ดี เอช เอ Oswell Life อย่างเดียว
สำหรับการดูแลสุขภาพลูกๆรวมถึงตัวเองให้ความสำคัญยังไงบ้างคะ
เพราะมันเป็นอันดับแรกอะครับเรื่องสุขภาพนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือไม่รู้ว่าทุกคนเห็นป่ะว่าคือแต่ตอนลูกเราป่วยอะมันมันแบบโอ้โหมันมันมันเหนื่อยจริงๆเออแล้วเราก็น่ามันคือเขาน่าสงสารนะครับ
ใช่ มัน
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามป้องกันกับกับกับอะไรคืออะไรที่มันเสริมภูมิต้านทานหรือว่าเริ่มที่เกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านร่างกายของเขาอะเราก็พยายามจะเสริมให้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่ทำได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างพี่ออย
ก็ อย่างออยอย่างเงี้ยออยก็จะรู้ว่าแบบ
ห่วง
ดี เอช เอ อะค่ะ คือไม่ใช่แค่บำรุงสมองเท่านั้น คือเป็นสารตั้งต้นที่แบบว่าเหมือนเอาไปควบรวมกับอย่างสารสารอาหารอย่างอื่นในร่างกายเนี่ย เพื่อที่จะแบบสร้างเป็นสารอาหารอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงวัยก็คือทานได้หมด แล้วรสชาติเขาทานง่าย แล้วตัวเปลือกอะค่ะ
ใช่ครับ
คือบางคนอาจจะกลัวว่าเคี้ยวไปแล้วเดี๋ยวว่ามันจะกลืนยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือพี่ทีเนี่ยเป็นเด็กที่แบบทานยากมาก คือเขาจะเลือกทานมาก ถ้าไม่อร่อยไม่ถูกปากแบบแรกๆเนี่ยองุ่นยังไม่ทานเลยค่ะ
ทาน เขาก็จะบอกว่าไม่เลยอย่างเงี้ย
ใช่
แต่นี่ก็คือไม่มีเลยนะ
แต่อันนี้คือเขาสามารถเคี้ยวแล้วก็กลืนตัวของเอ่อ
หมายถึงเคี้ยวแบบ สนุก เป็น chewable ไอตัวตัวซีลใช่ครับ
เป็น chewable ตัวเจลาตินที่อยู่ข้างนอกเนี่ยได้หมดเลย แล้วเขาเขาชอบมาก
อ่ะยังไงฝากสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพ
ก็ฝากสำหรับครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะสำหรับคนที่หาแบบว่าเป็นตัวดิชอาหารเสริมนะครับให้ให้กับเด็กๆนะครับ
อาหารเสริมต่างๆใช่
หรือว่าลูกๆของคุณอ่าก็ลองมองตัวนี้นะครับ Oswell Life แล้วมันเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับผมเพราะพวกเราใช้แล้วเนี่ยมันได้ผล
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วก็รู้สึกว่าเด็กมี
ก็ก็รู้สึกดี ใช่ค่ะ
มีพัฒนาการที่ดีอะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะคุณพ่อค่ะถามถึงบรรยากาศวันนี้พาลูกมาโชว์ด้วยให้ความร่วมมือมากน้อยขนาดไหนคะ
เอาจริงวันนี้คือไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าตอนกลางวันวันนี้คือเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมนอน
ไม่ได้นอน ใช่
เขาแบบตื่นเต้น เพราะว่าแบบมีคนมาแต่งหน้ามามีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้แล้วอ่าคืนนี้เราจะได้ออกไปแบบว่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมนอนแล้วก็มีพี่ๆมา มาเยี่ยมเบบีที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย พอเขาเห็นคนเยอะๆ คนคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ เอานอน พาพยายามพานอนแล้ว แล้วก็ไม่นอน พยายามพานอนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็เดินออกมาก็แบบอยากจะมาเล่น อยากจะมาเจอแบบพี่ๆที่มาอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้ก็เลยจะดูแบบแห้งๆนิดนึง แต่ว่าแอบได้มีหลับในรถมาหน่อย ไม่งั้นก็จะแบบยิ่งกว่านี้
แต่น้องทีก็ คือเป็นผู้ช่วยชีวิตพ่อพ่อ
ใช่
<laughs> น้องพีก็คือเหมือนกับว่าคือเขาอยากอยู่ในแบบ moment ทุก moment ที่พ่อเขาอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็ร้องเพลงด้วยอ่าให้ให้แบบร้องร้องด้วยเป็นคำๆไปด้วย
ใช่
ก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนครับ ทุกอย่างก็คือสดๆหน้าเวที
ใช่คือน้องพี่เขาเหมือนเขารู้อะค่ะว่าเขาอยากทำอะเขาอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือออยก็ยังไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่านี่คือการช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเห็นพ่อทำงานเนี่ยเขาก็จะเขารู้นะว่าเป็นการทำงานแล้วเขาก็จะพูดว่าน้องพีอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออจะสังเกตว่าพอเพลงจบปุ๊บเขาจะลงจากเวทีแล้วพอมีเพลงขึ้นมาใหม่เขาจะขึ้นไปอีกแล้วเหมือนแบบคิวฉันมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่พี่ออยบอกก็คือ
แต่เราก็ ใช่
พี่บีมเป็นไอดอลมีพ่อเป็นไอดอล
มั้งครับมั้งครับ
ใช่ อ๋อรู้สึกอย่างนั้นเพราะเขาจะชอบพูดว่าน้องพีเป็นพ่อพ่อนะแล้วให้พี่ทีเป็นหมามีแล้วก็เต้นกันสองคนอยู่บนบนฟูกในบ้านอะไรเงี้ยหรือแม่ก็จะบอกว่าน้องพีเป็นพ่อพ่อนะพี่ทีเป็นอาแดน
อ่า
แล้วก็จะร้องซ่าสันๆสองคน
คือเรียกว่าฉายแววเต็มที่เลยเนาะพี่บีม
อย่าไปคิดถึงอย่างนั้นขนาดนั้นเลยดีกว่าแต่พูดถึงฉายแวว
เขาเหมือนแบบเป็น
แต่เขาชอบแต่ว่า
เราก็ เราก็จะมีซิงเกิลนะเราก็จะมีซิงเกิลใหม่
อ่ะพูดถึงซิงเกิลเลยแล้วกันค่ะตอนโปรโมทได้เลยได้เลยไหมคะ
จริงๆเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ก็มีแบบว่า
แต่ว่าเห็น
teaser อะไรมีมี teaser อะไรมีมีอะไรออกมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ติดตามได้ครับวันที่สามสิบนี้จะมี เอ็ม วี ปล่อยออกมานะครับชื่อซิงเกิลก็คือ Call Me Daddy นะครับเป็นเพลงแบบว่า dance สนุกๆนะครับแล้วก็มีท่าเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งในการถ่าย เอ็ม วี ก็มีน้องๆไปร่วมด้วยเพราะว่าคือเพลงก็พูดเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบเรื่องความรักเรื่องเรื่องแบบอยากให้เรียกว่าแบบป๋าป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมีมีเด็กๆแล้วก็จริงๆเขามีร้องด้วยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะถามเลยว่าร้องจริงๆใช่ไหมคะหรือเป็นคำคำ
เรียกว่าเป็นคำคำดีกว่า
ร้องเรียกว่าเป็นคำๆดีกว่าอ่า
เออ ก็ถือว่าเป็นนักร้องที่อายุน้อยที่สุดเลยไหมพี่บีม
อย่าเรียกว่าเป็นนักร้องเลยครับ
คือตอนตอนที่ร้องที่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 บอกว่าเป็นนักร้องเนี่ยคือเขาไม่ได้ร้องเลยนะเป็นการพูด
อ่า
แล้วเอาไปแปะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบโอเคมันก็ดูน่ารักดีเพราะว่าเป็นเป็นเสียงเด็กอะค่ะแล้วก็เขายังร้องร้องเพลงไม่เป็นนอกจากเพลง Happy Birthday เอาจริงๆแล้วตอนเนี้ย
จริงๆถ้าเผื่อพูดถึงระยะเวลาในการที่เขาร้องก็ประมาณสิบนาทีมั้งเพราะว่าร้องที่บ้าน
ใช่
ค่ะ
หลายคนก็ไม่รู้คือร้องร้องอยู่ที่บ้านนะแล้วก็อัดแล้วก็ส่งไปให้ทางทีมเพลงเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมคะพอแบบว่าพอได้ฟังตอนมันเสร็จออกมา
ได้ ได้ฟังก็มันมันมันเป็นแบบความน่ารักมากกว่าครับอยากให้ลองลองฟังดูว่าแบบเป็นยังไงแต่จริงๆก็คืออย่าไปคาดหวังว่าอุ้ยมันจะเป็นเมโลดี้เป็นแบบโน้ตอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรน่ารักน่ารัก
เป็นอะไรมันเป็นเหมือนเป็นกิมมิคของเพลงมากกว่า
ใช่ เออ
จะปล่อยตอนไหนครับพี่บีมจะปล่อยได้
ถ้าเป็น เอ็ม วี เนี่ยปล่อยวันที่สามสิบเดือนนี้ครับผมติดตามได้ครับที่ อาร์ เอส Music นะครับ
แบบนี้ก็คือน่าจะสมหวังแฟนๆที่รอดูว่าจะได้ขึ้นเวทีกับพ่อพ่อแน่นอน
โอ้
ได้ไหม
จะจะมีไหมได้ไหมครับพี่ออย
คือออยยังนึกถึงแบบอ่ะสมมติว่าเราตกลงว่าขึ้นเวทีนะวันจริงอาจจะไม่ขึ้น
หมายถึงว่าคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ของเด็กอะครับ
ก็คือแล้วแต่อารมณ์ คาดเดาลำบากอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีเกิดขึ้นได้
ใช่
ก็รอลุ้นแล้วแต่อารมณ์น้องๆค่ะอ่ะพี่พูดถึงวันเกิดที่ผ่าน
ใช่ครับ
วันเกิดหน่อยนะครับ
มาค่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้
วันเกิดก็ดีนะครับก็มีคนมาจริงๆเราทำบุญทุกปีอยู่แล้วแหละวันเกิดแล้วก็ไปวัดที่เราคุ้นเคยนะครับอ่า ปีหนึ่งได้ทำบุญได้ทำให้จิตใจมันแบบว่าผ่อนผ่อนคลายได้เจอทุกคนด้วยมีแฟนคลับมาร่วมงานด้วยเขาก็มาร่วมกันเอาขนมเอาอะไรมาร่วมกันทำบุญนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เรียกว่าก็ยังอบอุ่น
มีความเรื่อง
ใช่อบอุ่นแล้วก็
แล้วก็ตอนเย็นก็มีเป่าเค้กในบ้านอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้มีเลี้ยงวันเกิดอะไรแบบนั้น
ใช่ก็เป็นแบบว่า
มีความพิเศษหรือของขวัญอะไรมีมีไหมครับในที่แบบได้กันอะไร
มีของขวัญพิเศษไหม
พี่พี่ออยต้องให้อะไรไหมคะ
อ๋อ จริงๆเขาก็เขาก็บอกว่าเขาจะให้เหมือนกันเออ
ได้ไหม
คือออยเป็นคนเตรียมจัดงานทำบุญที่วัดแล้วก็เตรียมไปเตรียมมาจนแบบคืนวันที่สิบเจ็ดรู้สึกว่าเอ้ยฉันยังไม่ได้มีของขวัญวันเกิดเลยทำไงดีอะไรเงี้ยก็ไลน์คุยกับน้องสาวน้องสาวออยก็จะเป็นแบบว่าเป็นทุกอย่างให้ออยแล้วแหละเป็นทั้งสไตลิสต์เป็นทั้งแบบ เป็นจัดแผนกจัดซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยออยก็คุยกับน้องสาวว่าเอาเอากระเป๋าใบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันสองคนแล้วก็รู้สึกว่าถ้าซื้อมาแล้วเขาไม่ยอมใช้นี้มันจะมันจะไม่ได้นะ
สุดท้ายก็เลย
ก็เลยเอารูปให้ดูเลยว่าชอบไหม
มาถามเลยชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้อะครับ
เออ
รออยู่
<laughs> รออยู่รออยู่รออยู่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แต่จริงๆเราเราชอบบรรยากาศในในงานทำบุญวันเกิดนะเพราะว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่แบบว่าพิธีเขาขึ้นมานั่งตักเธอแล้วเขาก็หลับตาแล้วก็สวดมนต์พนมมือเงี้ยมันจะ
รอของใช่
ภาพนั้นคนแชร์เยอะเหมือนกันพี่ออย
น่ารัก
อะไรนะคะ
ภาพนั้นคนแชร์เยอะเหมือนกันแบบว่าตอนแบบน้องนั่งไหว้พระด้วย
อ๋อ ใช่เขาเขาถามออยว่าพระสับหลับตาทำไมออยก็บอกว่าหลับตาจะได้มีสมาธิไงลูกแล้วก็สวดมนต์ให้พิธีฟังไงพี่ออยก็บอกว่าพิธีลองหลับตาดูสิแล้วพนมมือนะเขาก็ลองทำดู เออก็เลยได้เห็นภาพนั้นออกมา
แต่อยู่ที่บ้านเขาก็ชอบทำแบบนี้เพราะว่า ผมก็จะไปถวายถวายน้ำถวายน้ำชาพระอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ แล้วเวลาถวายเนี่ยเราก็จะสวดบทของเราอะไรเงี้ยปากก็จะขมุมขมิบแต่ว่าไม่ได้เปล่งเสียงออกมาลูกก็จะเดินเข้ามานั่งพนมมืออยู่ข้างๆแล้วก็แบบว่า อะไรเงี้ยทำปากพยุบพยิบตามเราอะไรเงี้ยคือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเด็กก็คือมองมองตามผู้ใหญ่แหละเขาเห็นเราเป็นแบบเป็น role model ของเขาครับ
ใช่
ก็เรียกว่าปลูกฝังกันไว้ตั้งแต่เด็กๆเลยเรื่องธรรมะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เติมถ่ายรูปหน่อย